เอาละครับท่านผู้ชมกราบสวัสดีทุกคนด้วยครับวันนี้ผมจะพาเพื่อนไปดู AI ตัวหนึ่งครับที่ใช้ฟรีและยังไม่พอครับสามารถนำรูปภาพนำไปประกอบในเชิงพาณิชย์ได้นั่นเองครับไม่มีการใช้เครดิตต่างๆครับและเรายังสามารถครับ create งานของเราขึ้นมาเองได้และยังสามารถทำให้คนที่ไม่เก่ง prompt โดยใช้ตรงนี้ได้แบบง่ายๆครับโดยเราไม่จำเป็นต้องคิด prompt เองก็ได้และเรายังสามารถนำงานของคนอื่นครับไปทำการ remix แล้วมาเป็นงานของตัวเองได้นั่นเองครับผมเอาละครับอย่างที่บอกครับว่าเราสามารถใช้ฟรีแบบไม่มีจำกัดไม่ว่าเราจะ generate ครับกี่รูปภาพหรือเราจะทำ 10,000 รูปภาพ 100,000 รูปภาพแล้วแต่เราเลยครับเพราะว่าอิสระให้กับเรามากๆและยังไม่พอครับภาพที่เราทำเนี่ยเราก็ยังสามารถครับนำไปประกอบเป็นชิ้นงานเพื่อทำลงโซเชียลมีเดียแบบฟรีๆครับผมเอาละครับเริ่มแรกกันเลยเราเข้ามาสู่โหมดแรกครับโหมดแรกที่ผมจะพาเพื่อนๆไปครับก็คือการ Create ซึ่งการ Create งานครับเราเนี่ยสามารถคิด prompt เองได้เราสามารถใส่ prompt เองได้อย่างเช่นครับถ้าผมอยากจะทำรูปบ้านดีไซน์รูปบ้านเพื่อนำภาพนะครับไปทำการโพสต์ในลงโซเชียลมีเดียอย่างเช่นครับผมเนี่ยอยากจะได้บ้าน modern ผมก็ขอเข้าไปนะครับซึ่งผมก็ขอเข้าไปบอกว่าเฮ้ยอยากจะได้บ้าน modern เพื่อนๆก็ดู ChatGPT ของผมได้นะครับก็คือผมอยากได้รูปบ้าน modern ชั้นเดียวทรงเพิงหมาแหงนนะครับหลังคาลาดเอียงอะไรแบบนี้หรูหราเรียบง่ายเวลาเราคิด prompt นะครับเทคนิคในการใช้ prompt อย่างที่ผมบอกครับถ้าใครสนใจที่อยากจะเรียนคอร์สกับผมก็สามารถนะครับสมัครราคาสมาชิกได้เลยความรู้เพิ่มเติมนะครับในการสร้างช่อง YouTube โดยใช้ AI นั่นเองครับผมโดยเรานะครับสามารถนะครับเริ่มต้นตั้งแต่คลิปแรกนะครับไปถึง 7 EP นะครับที่ผมจะทำไว้และใครที่เข้ามาดูนะครับแล้วก็สามารถนะครับเรียนรู้และไม่เข้าใจอะไรนะครับสามารถติดต่อได้จากแชทนั่นเองครับผมหรือแชทส่วนตัวจาก LINE นั่นเองครับเดี๋ยวผมจะทิ้งรายละเอียดไว้ที่ใต้คลิปนะครับพอสมัครสมาชิกครับเพื่อนๆสามารถแอดไลน์โดยส่วนตัวและเพื่อนๆก็สามารถนะครับไปเรียนรู้นะครับวิธีการใช้ prompt วิธีการทำ AI วิธีการทำแอนิเมชันไม่ว่าจะเป็นสื่อต่างๆช่อง YouTube ต่างๆที่เราอยากจะทำตามแนวอยากจะทำให้ถูกวิธีอยากจะทำ SEO ให้ช่องตัวเองครับเติบโตมีคนเข้าถึงไม่ว่าเราจะไปใช้นะครับใน Gemini หรือว่า ChatGPT นะครับอันดับแรกครับเราต้องคิด Object ขึ้นมาก่อนซึ่ง Object แรกครับให้เพื่อนๆดูตัวอย่างของผมนะตัวอย่างของผมนะครับ Object แรกก็คือผมต้องการภาพบ้านนะครับผมที่เป็นสไตล์ Modern เพื่อนๆต้องคิด Object ขึ้นมาก่อนนะครับซึ่ง Object ของเราก็คือของผมเนี่ยอยากจะได้นะครับรูปบ้านนั่นเองครับ2นะครับวิธีการต่อมาเนี่ยเพื่อนๆต้องอธิบายลักษณะหรือการกระทำต่างๆนะครับอันนี้ก็คือองค์ประกอบในการคิด prompt ลักษณะของผมนะครับก็คือทรงเพิงหมาแหงนหลังคาเลียดหลังคาลาดเอียง และ3นะครับก็คืออธิบายความรู้สึกนะครับบอกไปว่าเรามีความรู้สึกแบบไหน อย่างเช่นนะครับเพราะผมเนี่ยรู้สึกอยากจะได้หรูหราเรียบง่ายท่ามกลางธรรมชาติวิวทุ่งนาเห็นไหมครับแบบนี้จบเลยนะครับหลังจากนั้นเนี่ยเพื่อนๆก็ใส่ขนาดรูปภาพ และขนาดรูปภาพยังไม่พอครับเพื่อนๆต้องใส่ในเรื่องของสีนะครับอยากจะได้โทนสีแบบไหนอยากจะได้ขนาดภาพแบบ 4K หรือ Full HD แล้วแต่เราครับอันนี้เราสามารถใส่เข้าไปได้เลยนะครับผมอันนี้นะจะเป็นหลักการแบบคร่าวๆในการคิด prompt จาก ChatGPT หรือ Gemini นั่นเองครับ เอาล่ะหลังจากที่เรานะครับได้ prompt ออกมานะครับเขาก็จะทำการ gen prompt ให้กับเราเนี่ยสมบูรณ์แบบอยู่แล้วนะครับเราก็สามารถก๊อป prompt ซึ่งผมเนี่ยไม่อยากจะก๊อป prompt ตัวสุดท้ายนะครับเวลา prompt เวลาเรา gen เวลาเราขอ prompt เนี่ยตอนสุดท้ายเนี่ยเขาจะใส่ขนาดภาพมาให้กับเราเลยนะครับถ้าเราไม่ระบุเพื่อนๆก็เห็นว่าผมเนี่ยไม่ได้ระบุขนาดภาพนะครับผมเนี่ยให้เขาคิดทั้งแสงทั้งรูปภาพนะครับให้กับเราเลยผมก็จะทำการวางเข้าไปนะครับผมในตรงนี้ปุ๊บเข้ามาจากนั้นครับ GenTube เนี่ยจะ gen ให้กับเราเลยครับโดยไม่สนใจอะไรเลยครับแป๊บเดียวไม่ได้แบบว่าใช้วินาทีหรือระยะเวลาอะไรนานขนาดนั้นครับ1วิครับออกมาเลยรูปภาพและเรายังสามารถครับถ้ามันไม่ตรงตามใจของเราครับเราก็สามารถนะครับไปปรับเปลี่ยนโดยให้เรานะครับเลื่อนเมาส์มาข้างล่างครับผม เราก็จะเห็นนะครับมันจะมีรูปแชร์มันจะมีรูปหัวใจและมันจะมีรูป Remix ตรงนี้ครับเห็นไหมครับให้เรากดแบบนี้ครับเขาก็จะทำการ gen รูปใหม่ให้กับเราโดยคงสไตล์ prompt เดิมนะครับคงสไตล์ prompt เดิมนะเอาล่ะผมจะค่อยๆพาเพื่อนไปใช้แบบนี้ครับไม่ต้องการเพื่อนๆก็กดรีไปเรื่อยๆนะครับและอย่าลืมครับผมว่าภาพที่เขา gen ออกมาให้กับเราเนี่ยนะครับเราสามารถกดย้อนหลังไปได้ครับนี่ภาพเก่า สมมุติว่าภาพใหม่เฮ้ยไม่สวยอยากจะได้ภาพเก่าดีกว่ากลับมาก๊อปเอาก็ได้นะครับผมนี่เห็นไหมเราก็ gen ไปเรื่อยเริ่มเป็นรูปเป็นร่างเครื่องมือนี้เขาเรียกว่าตรง3ขีดแบบนี้ครับให้เราเอาเมาส์ไปจิ้มนะครับ เราสามารถครับปรับนะครับผมอยากจะให้เป็นแอนิเมชันเราก็ปรับดึงลากมาข้างล่างครับให้เป็นแอนิเมชันเยอะๆแบบนี้ครับเห็นไหมเวลาเขาจะ gen นะครับเขาก็จะ gen แบบให้มันเป็นแอนิเมชันเยอะมากขึ้นเห็นไหมครับเราก็กลับเข้าไปเหมือนเดิมก็ได้นะครับผมนี่ไปจุดกลางเหมือนเดิมนะถ้าเราไม่ชอบนะครับ2นะครับเราอยากจะมาแนวสไตล์ Pick up ก็ได้ครับผมเราเลื่อนลงมาอย่างนี้ครับปึ๊บ ก็จะเป็นสไตล์ Pick up นั่นเองครับอันนี้เนี่ยขึ้นอยู่กับเราครับว่าเราจะปรับแต่งแบบไหนโอเคไหมครับแต่รูปเดิมของเราไม่ได้เสียไปไหนครับเรากลับย้อนมาเหมือนเดิมครับนี่เห็นไหมข้างล่างนะครับเรากลับเลือกดูได้นะครับผมครับก่อนที่เรานะครับทีนี้เรากลับมาย้อนตั้งแต่แรกๆนะครับทีนี้ครับถ้าเราอยากจะปรับขนาดภาพล่ะ เราสามารถนะครับตอนที่เราจะ generate ออกมาหรือวาง prompt แบบนี้นะ ผมจะแนะนำอย่างนี้ครับผมให้เราเอาเมาส์ครับไปจิ้มตรงนี้ครับเลื่อนเมาส์มาครับ แล้วให้เราครับดูตรงนี้ครับมันจะมีการปรับขนาดภาพ ถ้าเรานะครับอยากจะเอาไปลงเฟซบุ๊กที่เป็นแนวตั้งนะครับเราก็สามารถ กดเป็น 9/16 แบบนี้ได้ เขาก็จะปรับขนาดภาพให้กับเราเองอัตโนมัติแบบนี้ครับ และนะครับผมยังไม่พอ ถ้าเราอยากจะได้นะครับแบบแนวกว้างแบบ Full HD แบบ Full HD นะครับ ก็สามารถนำแบบนี้ได้ครับ ถ้าเราอยากจะไปลง YouTube เราก็ใช้รูปลักษณะแบบนี้ได้ แต่ผมเนี่ยอยากจะไปโพสต์แบบแนวตั้งเพื่อไปลง TikTok นะครับ ใครที่แบบว่าทำ Social Media เกี่ยวกับ TikTok นะ ก็สามารถปรับตรงนี้ได้นะครับ และจากนั้นนะครับเราก็ทำการ Gen ออกมาใหม่ครับ โอเคครับ ทีนี้ผมจะพาเพื่อนๆนะครับไปดูอีกโหมดหนึ่ง โหมดนี้เนี่ยถ้าเราเห็นคทานะครับเรามาจิ้มตรงคทานะ เอาเมาส์มาจิ้มตรงนี้ครับ จะเกิดอะไรขึ้น ก็จะเกิดการปรับนะครับผม ก็จะเกิดการปรับแต่งรูปภาพแบบใหม่ให้กับเรา หรือทำการเสกเพื่อหาสไตล์ใหม่ให้กับเรานะครับผมนี่เขาก็จะปรับปรุงและก็แต่ง prompt ให้กับเราใหม่ด้วยนะครับผมเห็นไหม prompt เดิมนะครับของเรามันก็จะหายไปเห็นไหมครับและโครงสร้างต่างๆครับก็จะถูกทำการเปลี่ยนแปลงไปด้วยเราก็กดจนกว่าเราจะต้องการก็ได้นะครับผมเพราะว่ามันค่อนข้างอิสระมากๆครับ1ก็คือเราไม่จำเป็นต้องเสียเครดิตเพราะตรงนี้เนี่ยฟรีเรื่อยๆเลยครับจนกว่าเราจะถูกใจนะครับว่าเฮ้ยภาพไหนที่เราต้องการนะครับผมตรงนี้นะเห็นไหมเขาจะเปลี่ยน prompt แล้วก็สร้างองค์ประกอบเดิมให้กับเราเรื่อยๆครับผมอันนี้ก็จะเป็นภูเขาแล้วเริ่มมั่วแล้วนะครับผมแนะนำว่าถ้าจะให้ตรงตามที่เราต้องการน่ะให้เรานะครับ เปลี่ยนแปลงจาก prompt ไม่จำเป็นต้องไปเปลี่ยนแปลงโดยใช้คทานะครับเพราะว่าคทาเนี่ยมันคือการปรับ prompt ใหม่นะครับผมโอเคเนาะนะครับผมก็ได้รูปบ้านมาแล้วทีนี้นะครับผมจะพาเพื่อนๆเนี่ยไปทำอีกรูปแบบหนึ่งรูปแบบหนึ่งเนี่ยเขาเรียกว่าทางด้านขวามือครับ อันนี้เนี่ยคือ subject subject เนี่ยคือองค์ประกอบที่เราจะใส่เข้ามาครับว่าเราจะใส่อะไรโดยเราไม่จำเป็นนะครับต้องไปพิมพ์ prompt เองเขาเนี่ยมี prompt ให้กับเราอยู่แล้วครับหรือเราจะพิมพ์ prompt เองก็ได้แล้วแต่เรานะครับหรือเราจะเลือก prompt ที่เขาเขียนมาให้กับเราเลยก็ได้เหมือนเดิมครับอันแรกนะครับเขาก็เขียนว่า she นะครับหรือความหมายก็คือเธอนั่นแหละ woman หรือผู้หญิงนะครับเขาพอเรากดผู้หญิงเข้าไปใช่ไหมสมมุตินะ มันก็จะมีผู้หญิงนะครับนี่เห็นไหมเป็นรูปผู้หญิงมาเลยนะครับผมแต่ไม่ได้เกี่ยวกับบ้านนะเรามาดูโหมดฟังก์ชันที่2ครับก็คือเรื่องนะครับผมโหมดที่2คือสถานที่นะครับความหมายก็คือสถานที่เนี่ยเราอยากจะได้สถานที่แบบไหนนะครับตรงนี้นะถ้าเป็น Realistic ก็คือภาพสมจริงใช่ไหมครับเราพอเรากดอย่างงี้นะปุ๊บเขาก็จะทำการ Gen ให้กับเราครับเป็นภาพสมจริงนั่นเองครับเรามาดูนะเห็นไหมมันก็จะเกิดความสมจริงมากขึ้นและ prompt นะครับก็จะถูกเติมเข้าไปในนี้ครับที่เป็น Realistic นั่นเองครับหรือสไตล์ Ultra Realistic ตรงนี้เห็นไหมครับก็คือเขาเนี่ยทำการเพิ่ม prompt ให้กับเรานั่นเองครับโดยเราไม่จำเป็นต้องไปคิดเองใช่ไหมครับ Magical Forest นะครับก็คือป่าเวทมนต์อะนะลองดูนะว่าจะเป็นยังไงนะครับป่าเวทมนต์นะผมใส่ prompt ตรงนี้เข้าไปครับเห็นไหมโอ้โฮ มันไม่ค่อยจะเวทมนต์เท่าไรเนาะเออประมาณนั้นนะครับหรือจะ Dark Fantasy World ก็ได้อะลองใส่เข้าไปครับอันนี้เราเล่นได้นะครับผมชอบตรงที่แบบว่าเฮ้ยมันสามารถเล่นได้แบบ อิสระนะครับผมอิสระมากๆนะนี่ใครจะทำแบบว่าเป็นคลิป AI นะครับที่เล่าเรื่องผีได้นะแบบนี้นะครับผมเป็น Dark Fantasy World ได้นะครับผมนี่ประมาณนี้แหละมันอาจจะเป็นเกี่ยวกับรูปภาพที่เราใส่ได้เพื่อนๆก็สามารถเข้าไปเล่นได้นะต่อมาครับสิ่งที่น่าสนใจต่อมาก็คือเรื่องของสไตล์สไตล์เนี่ยก็คือ1นะครับอันแรกเนี่ยจะเป็น 4K Ultra Real ก็คือภาพแนวสมจริงที่แบบเป็น 4K นะครับภาพมันจะชัดมากขึ้นนะสมมุติว่าภาพนี้นะผมจะเติมเข้าไปนะครับเติม prompt เข้าไปปุ๊บ เรามาดูไปพร้อมๆกันครับผม มันน่าสนใจนะทุกคนนะเห็นไหม ภาพมันจะชัดมากขึ้นนะครับผมนี่ความชัดของภาพแต่มันก็ไม่คงเดิมนะครับของตรงนี้นะมันไม่ได้คงเดิมจากตรงนี้เลยนะครับมันจะเปลี่ยนเป็นรูปใหม่นะครับผมนี่นะถ้าเราใส่ 4K ภาพก็จะชัดมากขึ้นรูแสงนะครับมันก็จะเยอะมากขึ้นนั่นแหละลองมาดูอีกคำสั่งหนึ่งครับอันนี้ก็คือ Photo Realistic นะครับทำภาพให้มันสมจริง ความสมจริงของภาพถ่ายนะครับนี่ก็สวยนะเออมีแบบว่าทุ่งนานะครับนี่อยู่หน้าบ้านด้วยอยู่กลางถนนด้วยเออแปลกๆดี <chuckles> แปลกๆดีนะทีนี้เรามาดูแบบ Hyper ครับสมจริงเกินจริงเลยแหละแบบสมจริงเกินจริงเลยนะ ปึ๊บ ปึ๊บอื้อฮือสมจริงเกินจริงนะครับเริ่มมีเงาที่ดีขึ้นนะเห็นไหม โอเคเพื่อนๆพอจะเข้าใจนะแล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นการ search นะครับให้เรา search หาบล็อกมาใส่นั่นแหละครับผมก็คือตรงนี้เนี่ยเราไม่จำเป็นต้องไปเลือกสไตล์เหมือนเมื่อกี้นะครับผมเรามาเลือกสไตล์จากตรงนี้เลยอย่างเช่นครับผมจะเลือกเป็น Cyberpunk นะครับผมนี่โดยเป็นรูปบ้านเหมือนเดิมนะผมจะอ้างอิงจาก prompt เดิมนะครับเห็นไหม prompt ก็จะออกมาเลยครับเป็นแบบทันสมัยเลยเป็น Cyberpunk นะครับนี่สวยนะและเรายังสามารถนะครับปรับได้ด้วยว่าเราอยากจะให้มันเป็น real มากขนาดไหนนะครับนี่ ประมาณนี้นะครับผมสมมุติว่าผมจะปรับขึ้นแบบนี้นะเป็นโหมดนี้นะ ลองดูว่ามันจะเป็นยังไงนะครับนี่เห็นไหมการเปลี่ยนแปลงมันก็จะเปลี่ยนไปให้เลยนะครับรูปพวกนี้เนี่ยเราสามารถกลับวนกลับคืนได้นะครับข้างล่างนะมันจะมีรูปเดิมนะครับแล้วก็รูปใหม่เราสามารถ เซฟได้นะครับผมเราสามารถเซฟรูปนี้ได้เลยนะทุกคนนี่โปรไฟล์อยู่ตรงไหนครับเรากดไปที่ My Profile นะเห็นไหม My Profile แล้วเราก็ดูครับเห็นไหมรูปทุกอย่างเนี่ยมันจะเซฟให้กับเราเลยนะครับผมและเราก็ยังสามารถครับ Remix รูปภาพได้ Remix อย่างไรครับให้เราสังเกตนะสมมุติว่าผมอยากจะ Remix สักรูปหนึ่งนะครับเดี๋ยวผมหาบ้านสวยๆก่อนบ้านนี้นะครับผมอยากจะ Remix นะให้เรากดรูปได้หมดเลยหรือเราจะพิมพ์ prompt เพิ่มเติมเข้าไปก็ได้นะครับเติมรถเข้าไปเติมรถเข้าไปพิมพ์ car เข้าไปครับ แล้วกดตรงนี้ครับผมเห็นไหมเขาก็จะทำการ gen ใหม่ให้กับเราได้เลยนะครับรูปนั้นน่ะนี่มาแล้วเห็นไหมครับมีรูปรถเข้ามาด้วยนะหรือกด Swipe ก็ได้นะครับผมนี่ Swipe ก็ได้นะครับการกด Swipe เนี่ยคือการปรับแต่งนะครับการปรับแต่งรูปภาพปรับแต่งยังไงครับอย่างเช่นสไตล์นะครับผมนี่ เราสามารถกดสไตล์ตรงนี้ครับและเลื่อนนะครับ เห็นไหมครับ Click me ให้เราเลื่อนลงแบบนี้ครับเขาก็จะ gen รูปใหม่ สไตล์เดิมให้กับเรานะครับอ้างอิงสมมุติว่านะครับสักรูปนะที่เราทำนะสมมุติว่าสักรูปที่เราทำแล้วมันสวยจริงๆนะครับแล้วเราต้องการแบบนี้แล้วเราอยากจะได้สไตล์มันนะเพิ่มเข้ามานะครับเดี๋ยวผมหาบ้านที่ผมชอบๆก่อนนะ สมมุติว่าผมอยากได้บ้านนี้นะครับผมนี่อยากจะได้บ้านนี้แล้วไปปรับแต่งสไตล์มันใหม่นะครับกดสวิตช์เข้าไปครับ พอสวิตช์เข้ามาเนี่ยผมจะปรับสไตล์ก่อนผมเลื่อนลงงี้ครับ ก็จะ gen ให้กับเรานะครับเป็นบ้านทรงใหม่เรื่อยๆเลยนี่เห็นไหมครับสวยนะเริ่มดีขึ้นโอ้โฮ แฮร์รี่พอตเตอร์เลยนี่ เราก็เลือกเอาตัวที่สวยงามที่สุดอะครับเห็นไหมมันไวไหม ไวมากๆนะครับผมสไตล์นะอึ๊บอื้อฮือ ไวจัดๆเลยสมมุติว่าแบบนี้นะ Lightning Lightning คือแสงเขาก็จะปรับแสงให้กับเรานะครับเราเลื่อนลงเห็นไหมครับแสงก็จะเป็นอีกแสงหนึ่งเลยสไตล์แสงใหม่เลยโอ้มีฟ้าผ่าด้วยอันนี้สวยครับผมเออน่าสนใจต่อมาครับก็คือ Layer ครับเราเลื่อนลงครับ อันนี้ก็คือการปรับแต่ง Layer นะครับก็จะใช้เวลาหน่อยนะนี่ก็จะมีความแบบสวยงามมากขึ้นนะครับเห็นไหมรวดเร็วนะ การ gen ภาพของ GenTube นะครับดีมากอะเร็วจัดเลยนะครับผมเห็นไหมเอาล่ะทีนี้พอเรารู้แล้วว่าวิธีการทำทำอย่างไรนะครับอันนี้เนี่ยรูปที่เรา gen ทั้งหมดเนี่ยมันก็จะมากองกันอยู่ที่โปรไฟล์นะครับของเรานะเราค่อยมากดเลือกแล้วก็ไป Copy เอานะครับสมมุติว่าผมอยากจะเอาไปทำคลิปหรืออยากจะเอาไปทำงานแล้วนะครับผมก็สามารถ Copy นะครับกดคลิกขวาแบบนี้แล้วบันทึกตรงนี้ได้เลยนะครับผมนี่บันทึกปุ๊บก็จะเป็นรูปที่เราสามารถนำไปใช้งานได้เลยนะครับเห็นไหมแบบนี้ก็ได้แบบนี้ก็ได้นะ แบบนี้ก็ได้นะเป็นแบบออกจีนๆหน่อยแต่ว่าผมจะเพิ่มพญานาคเข้าไปนะอันนี้คือ prompt ที่เป็นเกี่ยวกับพญานาคนะครับที่ผมใส่เข้าไปเราลอง gen ใหม่นะปึ๊บ ปั๊บปึ๊บปั๊บ นี่เห็นไหมครับเป็นพญานาคออกมาเลยแล้วเรากดไปสวิตช์ครับเพื่อต้องการอยากจะได้สไตล์นี้นะครับแล้วก็เลื่อนลงครับ เขาก็จะหาสไตล์ให้กับเราเรื่อยๆครับนี่เป็นแอนิเมชันเห็นไหมโอ้โฮอิสระการเล่นมากๆครับผมโอ้โฮ สบายเลยทีนี้นะครับผมของฟรีทั้งนั้นนะครับนี่อ้างอิงจาก prompt นะครับเห็นไหมนี่ก็คือวิธีการเล่นนะครับของ GenTube ของฟรีครับที่สามารถนำไปใช้ได้จริงๆแล้วก็ทำไปเป็นคลิป viral ก็ได้เหมือนกันครับแต่อย่าลืมครับว่าของที่เราทำเนี่ยออกมาจากของเราเนี่ยทุกอย่างเลยไม่ว่าจะเป็นการ Remix หรือไม่ว่าจะเป็นการสร้างเองมันคือของสาธารณะนะครับตรงนี้นะทุกคนสามารถนำไปใช้ได้หมดเราเวลาเราจะเอานำไปใช้เนี่ย พยายามนะครับอย่าทำให้เหมือนคนอื่นเดี๋ยวมันจะติดเนื้อหาซ้ำนะ พยายามทำจากของตัวเองนะครับแล้วนำไปใช้ อย่าลืมกดไลค์ครับ กดแชร์ กด Subscribe ครับ เป็นกำลังใจในการทำคลิปกับ GenTube AI ครับผม